สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรือนะครับ เป็นชุมชน OTOP นวัตวิถีนะครับตำบลบางด้วนนะครับ วันนี้เราพามาอยู่บนเรือชื่อว่าเรืออะไรครับผม
ลำนี้ตามโครงการOTOPนวัตวิถี
เอายืนด้วยกันเลย
นะครับซึ่งเป็นเรือท่องเที่ยวเรือลำนี้เป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดสามารถบรรทุกนักท่องเที่ยวได้ถึงจำนวน 50 คนปกติแล้วจะมีคนมาท่องเที่ยว อยู่ตลอดนะครับวันนี้ก็จะพาชมบรรยากาศ พร้อมทั้งจะแจ้งเรื่องทริปท่องเที่ยวเพื่อจะให้ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้มีโอกาสมาสัมผัส
ครับ
วิถีชุมชน ของคนแม่น้ำ เจ้าพระยา ริมสองฝั่งคลองระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอพระสมุทรเจดีย์
ครับ ครับ
ซึ่งทริปท่องเที่ยวก็จะมีสถานที่สำคัญ
ครับไปไหนบ้างครับ
ดังนี้นะครับก็คือ เห็นองค์พระสมุทรเจดีย์
อ๋อไปดูองค์พระสมุทรเจดีย์กัน
ครับผมแล้วก็หยุดอยู่ ตรงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่บริสุทธิ์ที่สมุทรปราการ
ที่เขาเอาไว้ตักน้ำพิพัฒน์สัตยาใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับนี่คือ
ตรงพิธีบรมราชาภิเษกเนาะ
signature ของสมุทรปราการ
ครับ
หนึ่งอย่างที่จะต้องมาเช็คอินที่นี่
ครับ อืมครับผม
นะครับ พร้อมทั้งชมป้อมประวัติศาสตร์คือป้อมผีเสื้อสมุทร
ครับ
ป้อมตีเพชร
ครับ
ป้อมเสือซ่อนเล็บ
เป็นของกองทัพเรือเนาะ
เป็นของกองทัพเรือซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นการป้องกันการล่าอาณานิคมในสมัย
ครับ รัชกาลที่ห้า
รศ. รัชกาลที่ 5 ก็คือรศ.
อ่า ครับ 102 112
112 พร้อมทั้งพาไปชมจุด แหล่งประวัติศาสตร์รศ.
ครับ
112 เกี่ยวกับ เงินถุงแดงทำไม
ครับ
เรือรบฝรั่งเศสบุกมาที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว การปกป้องเอกราชการป้องกันการล่าอาณานิคมณสถานที่ บริเวณนี้อยู่ตรงไหนเราจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ย ไปดูในสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์รศ. 112และเล่าประวัติศาสตร์
ครับ
พร้อมทั้งบรรยายเกี่ยวกับเงินถุงแดง เป็นความเป็นมาอย่างไรต่างๆนะครับ
ครับ จะได้ชมกันนะครับทีนี้ทริปนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ทริปนี้ก็ประมาณหัวละประมาณ150 บาท
150 บาทนะฮะ
โดยใช้เวลาการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับผมไม่เกิน2 ชั่วโมง
ครับ
หลังจากที่ นักท่องเที่ยวมาก็เราก็จะมีเรื่องความปลอดภัยให้เสือ สวมเสื้อชูชีพ
มีเสื้อชูชีพด้านนี้นะฮะเห็นไหมฮะ
ครับผม ก็จะมีเสื้อชูชีพอยู่คอยบริการให้กับทุกท่าน
เนี่ยเสื้อชูชีพสีส้มๆเนี่ยนะ ครับ
ที่ลงเรือมานะครับเพื่อความปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน ครับ
พร้อมทั้งมีวิทยากรบรรยายทั้งตัวผมเองแล้วก็มัคคุเทศก์น้อย
ครับ
หรือว่าปราชญ์ชุมชนที่เป็นมัคคุเทศก์
ครับ
จะบรรยาย
พาชม
พาชมวิวทิวทัศน์
ครับ
พร้อมทั้งขณะที่ล่องเรือนะครับก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าชมน่ามองก็คือในปลายเดือนของทุกๆปีก็คือ
ครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีนกนางนวล
ครับ
บินไปกับเราเราให้อาหารนกนางนวลก็จะบินรอบ
ครับ
เรือไปกับเราได้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ครับ โอเค
นะครับ
ท่านใดที่สนใจทริปนี้ติดต่อได้ที่หมายเลขอะไรครับกำนันครับ
081-490-0222 นะครับ
ครับรับได้สูงสุดประมาณกี่ท่านครับ
จะมาเป็นเดี่ยวหมู่คณะหรือว่าจำนวนเยอะจำนวนมากนะครับ ซึ่งเรามีงานบริการด้านเรือเนี่ยจำนวน 10 ลำ
10 ลำ
ท่านมา 10 คนก็จะได้เพิ่มมนเทียนชัยเบอร์ 1 นะครับ
ครับ
ท่านมา 20 คนเราก็สามารถบริการได้ ท่านมา 30 คนก็สามารถบริการได้นะครับ
สูงสุดไม่เกินกี่คนครับ
สูงสุดไม่เกิน 50 คน
50 คนนะครับสามารถเดินทางได้ต่อทริปหนึ่ง
นะครับ ครับ ต่อทริปหนึ่งนะครับ
นะครับจะมาวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะครับ
นะฮะ
แต่ก็แนะนำนิดนึงถ้าเป็นช่วง
โอเค
บ่ายๆบรรยากาศ ก็จะดีก็คือ 1 ลมจะเย็น
ครับ
มองเห็นบรรยากาศ
เหมือนตอนนี้นะตอนนี้บรรยากาศดีนะครับ
ตอนนี้เราก็บรรยากาศดีอยู่ประมาณ 3:30 4 โมงนะครับบรรยากาศดีพร้อมทั้งเห็นศูนย์เรียนรู้อ่าวไทยก็คือจุด
ดีนะฮะ ครับ ดีครับ
เช็คอินของจังหวัดสมุทรปราการด้วย
ครับครับโอเคนะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับยังไงมาใช้บริการกันนะครับขอบพระคุณมากครับ